สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดฟุตบอลสนใจการ์ดนักฟุตบอลก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะสวัสดีทุกท่านฮะ ใบที่ทุกท่านกำลังเห็นครับเป็นเนี่ยนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงฮะนี่เอดิสันคาวานี่นะฮะใบนี้อาจจะเซ็นแบบหลุดกรอบออกไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับ เอดิสันคาวานี่นะใบนี้ก็เป็น The Beautiful Game ฮะ คาวานี่นะฮะดอลลัสนั่นเองนะครับ ในชุดปารีสนะเป็นปีดอลลาร์2016-2017 ครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ผมใส่แบบ ถุงไอ้นี่ไปนะ ติดไอ้ติดไปนะฮะอันนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่การ์ดจริงสวยมากนะ นี่ให้ดูนะรอยอาจจะเป็นรอยไอ้นี่นิดหนึ่งนะครับนะ เป็นรอยในเรื่องของ magnet นะฮะ นี่ให้ดูเอสันคาวานี่แต่ลายเซ็นอาจจะเซ็นแบบตกขอบไปพอสมควรเหมือนกันนะ อาจจะแบบลายเซ็นไม่เต็มเท่าไหร่นะ แต่โดยภาพรวมก็เป็นอีกหนึ่งใบครับ ที่สวยๆเลยสำหรับเอดิสันคาวานี่นะฮะ นี่ฮะหรือว่าเอลมาทาดอร์ใช่ไหมเออนี่นะฮะเอลสันคาวานี่นะครับนี่ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใครก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ